สวัสดีนะคะวันนี้มาพบกับ yadadotcom(เกมเมอร์ วันนี้เราจะมาทำคลิปให้ทุกคนดู ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะโอ้โห ผู้ติดตามลดยังเนี่ย ตอนนี้นะคะเราจะมา เล่นเกมให้ทุกคนดู ก็คือไม่ได้เล่นเกมมานานแล้ว แล้วก็แบบ ไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนมานานแล้วตอนนี้เราก็ได้มาอีกครั้งนะฮะ เพราะว่าที่เราไม่มาเนี่ยมันไม่ว่างเลยอ่ะ เปิดคลิปมาก็มีคนยิงเลย แต่ปืนนี้มันแรงจริงนะดูดิดูดิยิงโอ้โหอีกคนอีกแล้วมันมีพวกเว้ย มีพวกเว้ย ปืนนี้มันไม่แรงเสียดายนะหนู เข้ามาได้ไงวะเนี่ย โอ้ย โอเคนะคะ อันนี้คือ รถเครื่อง ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ yadadotcom ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืม ไปบอกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาให้ดูช่อง yadadotcom นะคะแต่ว่า พวกพี่ๆ อะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะดูนะคะ มันเป็นคลิปเกมอ่ะ ก็คือเรามีเพื่อนอีกคนหนึ่งก็เล่นเกมนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขา อัดคลิปอยู่เหมือนกันนะ ทุกคนจำได้ไหมที่เรามีตังค์อยู่1 ถึง 20,000อะตอนนี้เรามีอยู่ 20,000นะ แต่ว่า เกิดข้อผิดพลาด เราไปลบเกม แล้วทีนี้นะคะทุกคน พอเราโหลดเกมมาเสียดายเลย เงินหายไปกับตา เขาให้เงินมา 2,000 เราก็เลยตอนนี้ไปหาได้ 5,182 บาทนะ ถ้าใครเคยเล่นเกมนี้คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ เนี่ยเห็นไหมมีคนมาแย่งเดี๋ยวเราเอารถชนมันทีเดียวก็ได้ นี่ แต่กล่องสมบัติเนี้ยจะมีเงินเยอะสุด สำหรับใครที่เคยเล่นนะคะ ไม่เคยเล่นก็จะงงๆหน่อย โอ้ยเก็บเรื่อยๆเลยอ่ะ โอ้ยเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ หมดแล้วสุดแล้ว ไม่เป็นไร มันมีวิธีหนึ่งระเบิด ตายตาย เก็บยากซะเหลือเกินทำไมต้องไปแอบใต้ต้นไม้เนี่ย อันนี้คือเพลงนะเพลงของ ผับ เราว่า เกมเนี้ยมันแปลกอย่างหนึ่ง มีทั้งผับมีทั้งปั๊มน้ำมันมีทั้งขายรถ เรานี่แบบเลยชอบเกมนี้ไง แบบ มันดีอ่ะ เดี๋ยวเราขอมาซื้อพวกกระเป๋าอะไรอย่างงี้หน่อยฮะ ก็คือเราเป็นผู้หญิงนะแต่ว่าที่เราแต่งตัวเป็นผู้ชายเพราะว่า ในเกมเนี้ยผู้ชายมันจะเท่สุดแล้วเพราะผู้หญิงมันมีแต่ตัวดำๆมันไม่สวยเลย เรามาซื้อกระเป๋านะฮะ สีแดงด้วยสีแดง ใช่ไหม สีเหลืองไม่เอาไม่สวย ใครชอบสีเหลืองขอโทษด้วยนะฮะ เอาหมวกสีขาวสีดำ จาก 5,000 เหลือ 4,000 แล้วทุกคน แล้วก็เอาสีชมพู หมวกแบบเนี้ยสวยนะ แต่อันนี้มันไม่ใช่สีดำนะฮะ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะว่าชอบไหม ใกล้ถึงวันฮาโลวีนแล้วทุกคนอยากได้อะไรมั่งวันฮาโลวีน คอมเมนต์มาบอก ใต้คลิปได้เลยนะฮะ ฮาโลวีนนี้อยากได้อะไรเดี๋ยว คอมเมนต์มาบอกหน่อยอยากรู้ว่า รองเท้าที่สวยที่สุดนะฮะก็คืออันนี้ ใส่สวยที่สุดแล้ว สีฟ้าแบบนี้หรือสีฟ้าแบบนี้ดีทุกคน เอาทั้งสองแบบเลย อ้าวเหลือ 3,000 เฉย อะไรวะเนี่ย สวยเลย มาเปลี่ยนธีมกันดีกว่า ก็คือชุดนี้เราซื้อไปแล้วนะคะ แล้วทุกคนถ้าสงสัยว่าทำไมถึงเราเปลี่ยนชื่อเพราะว่า เปลี่ยนชื่อดีกว่า CD Player นะ ก็เหมือนนักเล่น CD นะคะแต่แล้วก็ชอบ CD นะก็เลยเปลี่ยนเป็นนี้นะ เปลี่ยนเอาไหนดี อันนี้เท่สุดไหม เอานี้ละกันหรือเปล่า นี้ดีกว่า กระเป๋านะกระเป๋าเป็นสีฟ้าไหม หมวกก็ต้องเป็นสีขาวหรือสีดำขาว รู้แล้วเปลี่ยนอันนี้ดีกว่าอันนี้ใครวะ อันนี้หล่อดี เฮ้ยข้างหน้ามันเป็นสีอะไรวะ เปลี่ยนเป็นสีแดงดำแดงจะสวยนะคะ นี่เป็นไง เป็นไง รองเท้าเป็นดำแดงแล้วกัน ซื้ออาหารกินบ้างดีกว่าไม่ได้ซื้อมาเลย เอาอะไรเดีย ผลไม้อะต้องมีอันหนึ่ง อ๋อ กินข้าวกับไข่ต้มไปก่อนนะน้องนะ อันนี้คือชีสนะโหชีสไม่น่ากินเลยอะ ดูดิ เอาดีกว่าเอาดีกว่า โห3ชั้นเอาเป็นก้อนเลย เอานี้ กินเยอะๆหน่อย เอาบลูฮาวายอันนี้บลูเบอร์รี่เอ้ยราสเบอร์รี่นะฮะ ราสเบอร์รี่กับบลูฮาวายสีเหลืองไม่อร่อยอ่ะ เอาสี นี้ละกันบลูเบอร์รี่อ่ะลิ้นเป็นสีฟ้าเฉย เอาแบบยาวนะ รถที่เราทิ้งไว้ยังอยู่เลยอ่ะ โอเค กิน จะได้อิ่ม กินอะไรตอน5 ทุ่มวันเนี้ย น้ำไม่กินทีหลังเดี๋ยวอิ่ม โหไม่น่าอิ่มตรงไหนโหกิน2 ถึง 3 อย่างก็อิ่มแล้ว ดูดิ ไม่น่าเลย ที่บ้านใครฝนตกบ้างอ่ะ บอกกันหน่อยดิ ตอนนี้นะคะเริ่มฟ้าร้องแล้ว โอเค อันนี้คือแท็กซี่ลัมโบอันนี้ก็คือ แท็กซี่ปกติเลยนะฮะ เอาลัมโบไหมเอาปกติดีกว่า เงินน้อยประหยัดหน่อยประหยัดหน่อย นี่คือ8 นาทีแล้วนะคะที่เรามาทำให้ทุกคนดู รถเยอะจัง มาไม่อยู่ no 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 ถ้าค้างก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเน็ตจะไม่ค่อยดีนะ เก็บกล่องสมบัติ ถ้าทุกคนชอบดูคลิปของ yadadotcom นะฮะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยอยากรู้ ว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้ข้าวหอมได้ไหม โอ้ยลืมบอกไปชื่อเล่นเราชื่อข้าวหอมนะ หรือจะเรียกเป็นยาดาก็ได้ นี่ดูดิ อย่างสบายเลยทุกคนดูดิ ใครมาดูหนังนะแล้วได้นั่งโซฟาแบบนี้โหอย่างสบายอะ มาทุกคนเดี๋ยว ไปเอ้าแจกเงินนะ อุ้ย เราจะให้เวลาเดือนหนึ่งให้เวลาตัวเองเดือนหนึ่ง หาเงิน1 ล้านให้ได้เดือนหนึ่งนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้24นะคะ24 ตุลา ส่วน24พฤศจิกายนเดือนหน้านะคะ เรามาดูกันว่าจะถึง1 ล้านไหม ตาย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 มีคนมาแย่งอ่ะ นี่ มีคนมาแย่ง โอเค อันนี้นะคะเมื่อก่อนเราเคยทำงานแบบเหมือนเก็บถุงขยะแบบ ทั้งเมืองเลยเก็บถุงขยะเก็บกล่องสมบัติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าเอาอันนี้มาเป็นนี่ก็แล้วกัน อันนี้นะคะก็จะสีเขียวแลกกับเงิน50นะคะเงินจะใช้ได้ดีกว่าแบงค์สีเขียวสีเขียวเราเรียกเป็นดอลลาร์ <laughs> ส่วนสีเหลืองเราเรียกเป็นตังค์ปกติเลยอ่ะ อยากรู้ว่าทุกคนเรียกเป็นอะไรกันบ้างอ่ะ บอกให้ทุกคนคอมเมนต์มาเยอะแล้วไม่เอาละ เมื่อไหร่ผู้ติดตามจะถึง1,209,999อ่ะ อยากรู้อ่ะ โอ้โห น่ะได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม เฮ้ยหรือว่าจะเป็นเสียงทุกคนร้อง เสียงท้องทุกคนร้องเหรอไปถ้าหิวอ่ะไปกินข้าวนะ ตอนนี้เราก็หิวแล้ว แต่ขี้เกียจอ่ะ เป็นคนที่ขี้เกียจทุกอย่าง อันนี้เราอยากได้เงินแบบล้านกว่าบาทเลยอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเราอยากได้เงินล้าน เราไม่ได้ทำคลิปมาเดือนหนึ่งแล้วปะ เออใช่ 4 อาทิตย์ อาทิตย์ละ1 เดือน เออไม่ เออ เฮ้ย งงอะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยใครวะเนี่ย ไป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  เดี๋ยวเราจะพาไปบ้านนะฮะ แต่ว่า เรายังไม่ได้ซื้อบ้านเลยอ่ะทุกคน แป๊บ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  โอ้ย อ่ะ เมื่อกี้ฟ้าร้องอยู่เลย แดดออกแล้ว เราจะเก็บเอาสีเขียวให้หมดเลยนะคะ เพื่อแลกกับตังค์50 บาท เพื่อจะให้ถึง 10,000 นะโห กว่าจะได้นี่มันอย่างยาก แบบสะกดไปเลยอะยอยักษ์สระอากอไก่หลายๆตัวเลยอะแบบล้านล้านตัว ยากอย่างนี้เลยอะ โอเค เดี๋ยว พรุ่งนี้เจอกันวันที่ 25 โอเค เพราะว่าวันนี้ขี้เกียจแล้ว เดี๋ยวต้องไปปรับปรุงก่อนให้ทุกคนแป๊บนึง โอเค จบคลิปแล้ว จะไปนอนก็ไปนอนเถอะทุกคน bye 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 เออใช่ อย่าลืมนะ คอมเมนต์ กดไลค์ กด subscribe ให้ข้าวหอมด้วยนะ โอเค bye bye